สวัสดีครับวันนี้ผมนัทนะครับจากร้านสิริพงษ์พานิชครับก็พามาดูรถโฟล์คลิฟท์ komatsu ครับเป็นรุ่น 21 ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดปัจจุบันแล้วนะฮะ เป็นขนาด 1.5 ตันเสาสูง 3 เมตรเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นสภาพเดิมๆมาเลยฮะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับตัวรางเสาตรงนี้นะฮะทั้งหมด รองเสานี่ยังดีอยู่นะฮะ แล้วตัว ร่องเป้งาตัวนี้ก็ยังสวยงามหมดเลยนะร่องคมหมดนะ ตัวรถคันนี้เป็นรถใช้งานมาประมาณ 3,000 กว่าชั่วโมงนะฮะ เครื่องยังเดิมๆแห้งๆอยู่เลยครับเกียร์แรงดี ยางหน้ายางหลังเต็มนะฮะ แห้งๆเลยครับ มีถลอกบ้างก็นิดหน่อยก็พวกนี้นะเป็นสีถลอกบ้างธรรมดา เดี๋ยวให้ดูชั่วโมงนะ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะชัดไหมนะแต่ว่ามันอยู่ 3,529 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวลองเปิดฝากระโปรงให้ดู นี่นะ แห้งทั้งหมดครับ สียังดำๆอยู่เลย ติดง่ายนะฮะ ให้ดูไอได้เลยนะ นิ่มๆนะครับ ตัวข้างหลังตรงนี้ก็ยังดีอยู่นะทั้งหมดเลย ซีลตรงนี้ก็ไม่รั่วนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปทดลองขับครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะก็คือเดินหน้าถอยหลังตรงนี้ได้เลยนะฮะเป็นโซลินอยด์ไฟฟ้าแล้ว ใช้ง่ายครับขับง่าย ระบบไฮดรอลิกไวนะฮะ ไม่ต้องเร่งอะไรเยอะแยะครับ อันนี้สุดแล้ว เสา 3 เมตรมาตรฐานงา 1 เมตรนะฮะ ถ้างาสั้นไปก็แจ้งได้ครับ เบรกดีนะฮะ รถรุ่นใหม่ๆข้อดีอย่างคือมันคล่องตัวนะฮะแล้วก็ไว นี่นะตีวงแบบแคบๆได้เลย ทำงานไวครับ ถ้าสนใจสามารถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ร้านสิริพงษ์พานิชตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทองนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรี โทรติดต่อ 0934919914 นัทนะครับ เข้ามาลองได้เลยครับ รถพร้อมใช้งานนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ